รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี ประชุมวางแผนขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตำบลคูคต เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 10 นาฬิกา ณ สำนักงานกองทุนชุมชนสราสินีวิว 2 ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้มีการจัดประชุมวางแผนและหารือแนวทางการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตำบลคูคต โดยมีนางชูจิต จันเรือง ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตำบลคูคต เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยประธานชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน จากทั้ง 31 ชุมชนในตำบลคูคตเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง ในการประชุมครั้งนี้ นางชูจิต จันเรือง ได้กล่าวเปิดประชุม และชี้แจงวัตถุประสงค์หลักของการประชุม ซึ่งมุ่งเน้นการวางแผนพัฒนาและขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินในพื้นที่ตำบลคูคต โดยมีแนวทางสำคัญดังนี้ 1. การประชุมคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตำบลคูคต เพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงานร่วมกัน 2. ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกชุมชนในเขตตำบลคูคต 3. ส่งเสริมกิจกรรมเทิดพระเกียรติสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน 4. สนับสนุนให้มีการจัดตั้งกองทุนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในแต่ละชุมชน 5. ส่งเสริมกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งระหว่างชุมชน 6. ส่งเสริมการฝึกอาชีพให้กับผู้ด้อยโอกาสในชุมชน เพื่อสร้างโอกาสและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งนี้ หลังจากเสร็จสิ้นการประชุม นางชูจิต จันเรือง ได้กล่าวปิดประชุม พร้อมเชิญผู้เข้าร่วมประชุมร่วมรับประทานอาหารกลางวัน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชุมชน การประชุมครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการพัฒนากองทุนแม่ของแผ่นดิน ตำบลคูคต เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน และร่วมกันขับเคลื่อนแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชูจิตจันเรืองนะคะ เป็นประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินตำบลคูคตของเรานะคะ วันนี้มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับการทำแผนงานขับเคลื่อนเครือข่ายชุมชนของเรานะคะ ก็มีแผนงานออกมาด้วยมติของคณะกรรมการนะคะ แล้วก็ตอนนี้คณะกรรมการของเราก็ได้เข้าใจในบทบาทการทำงานของเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินมากยิ่งขึ้นขั้นตอนการทำงานของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ขับเคลื่อนการทำงานทั้งหมด10 ขั้นตอนนะคะ แต่เราจะเน้น ที่สำคัญที่สุดคือขั้นตอนการสร้าง ชุมชนให้มีกองทุนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนของตัวเอง เพื่อที่จะให้ชุมชนของเราปลอดยาเสพติดนะคะ ส่วนขั้นตอนทั้ง 10 ขั้นตอนนั้น คณะกรรมการชุมชนของเรานะก็ได้ทำการขับเคลื่อนกันอยู่แล้ว แต่ก็เราต้องมีการเน้นกระบวนการให้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เข้าถึงหมู่บ้านทุกๆหมู่บ้านนะคะ ต้องขอขอบคุณเทศบาลเมืองคูคตนะคะ ที่ท่าน ได้เมตตาให้เกียรติที่จะรับ กองทุนแม่ของแผ่นดินในเขตเทศบาลเมืองคูคตมาดูแล คณะกรรมการของเครือข่ายของเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทางเทศบาลเมืองคูคตนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือ สถานีตำรวจของคูคตของเรานะคะ เพราะว่าท่านก็เป็นหนึ่ง ในการที่จะดูแลชุมชนของเราให้ปลอดภัยในทุกๆด้านเช่นกันค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะคะที่ให้กำลังใจให้เกียรติให้ความเมตตาตลอดทั้ง ชุมชนทุกๆชุมชนของเราทั้ง 31 ชุมชนนะคะ ให้เราร่วมมือร่วมใจกัน รักษาความปลอดภัยในชุมชนของเราเพื่อลูกหลานและตัวของเราเองให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระพันปีหลวงของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านได้ใส่ใจและก็เทิดไว้เหนือเกล้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน